ยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์นะครับ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันครับเรื่องของสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการครับกับการพัฒนาบุคลากรด้านการทูตและการต่างประเทศของไทยนะครับ
ค่ะ
เราทราบกันดีครับเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยถ้าเราหยุดอยู่กับที่เนี่ยเราก็จะล้าหลัง เราต้องมีการพัฒนาเรื่องของทักษะแล้วก็การทำงานอยู่ตลอดเวลา
อืม
สถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนาบุคลากรด้านการทูตแล้วก็การต่างประเทศของไทย ส่วนที่มาที่ไปของสถาบันแห่งนี้ แล้วก็ปัจจุบันนี้ได้มีแนวทางในการทำงานอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันครับกับท่านฐิติพรจิระสวัสดิ์ผู้อำนวยการสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพล คุณกนานัทแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ
ค่ะก่อนอื่นก็คงต้องขออนุญาตให้ท่านผอ.ได้แนะนำให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามรายการของเราเนี่ยนะคะได้ทราบเกี่ยวกับสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการว่าเป็นหน่วยงานอะไรมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรค่ะ
ค่ะ ยินดีมากค่ะ สถาบันการต่างประเทศเนี่ยเป็นหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เรามีหน้าที่หลักในการพัฒนาบุคลากรของกระทรวงการต่างประเทศ และเราก็ได้ให้ความร่วมมือกับส่วนราชการอื่นๆ ในการพัฒนาบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ
สถาบันเราเนี่ยก่อตั้งมาแล้ว 38 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี
ค่ะ
2527 เดิมเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของกองการเจ้าหน้าที่และฝึกอบรมค่ะ
ครับ
ภารกิจของเราก็หลากหลายนะคะ
ค่ะ
<coughs> นอกจากเรื่องพัฒนาบุคลากรของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ฝึกอบรมต่างๆเนี่ยเราก็ยัง พัฒนาบุคลากรของส่วนราชการอื่นที่มีมิติงานด้านการต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีงานด้านทดสอบความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของเจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศ มีภารกิจด้านงานทุนและความร่วมมือกับต่างประเทศ แล้วก็ภารกิจด้านการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการต่างประเทศให้กับผู้สนใจทั่วไปค่ะ
ครับ อยากจะขอให้ผอช่วยขยายความเกี่ยวกับภารกิจของสถาบันการต่างประเทศแห่งนี้หน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินงานเพื่อพัฒนาบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการทูตแล้วก็การต่างประเทศครับดำเนินการกันยังไงฮะ
โอ้อันนี้เป็นภารกิจหลักของเราเลยนะคะ ด้านการพัฒนาบุคลากรของกระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ย เราให้ความสำคัญกับการ อบรมให้ข้าราชการด้านการทูตของเรามีความรู้ความสามารถที่รอบด้านให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆทั้งในระดับโลกและภูมิภาคนะคะเราก็ ส่งเสริม ให้ข้าราชการเราเนี่ย มีความรู้มี skill แล้วก็มีทัศนคติที่ดีที่เหมาะสมที่จะเป็นนักการทูตเพื่อให้เรามีภาพลักษณ์เวลาเราออกไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยให้เรามีภาพลักษณ์และเราสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาชาติที่มีต่อประเทศไทยได้ด้วยนะคะ กลุ่ม วิชาที่เรา ให้การอบรม
ค่ะ
กับข้าราชการเราเนี่ยนะคะก็มีงานที่เกี่ยวก็มีวิชาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานด้านการต่างประเทศเช่นพิธีการทูตงานกงสุลกฎหมายระหว่างประเทศเศรษฐกิจระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใน issue ต่างๆที่กำลัง เป็นที่ให้ความสนใจในขณะนั้นด้วยนะคะแล้วก็มีส่งเสริมทักษะเกี่ยวกับการเขียนการคิดวิเคราะห์ทักษะในการสื่อสารรวมทั้งเรื่องภาษาต่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็ ภาษาต่างประเทศเนี่ยนอกจากภาษาอังกฤษที่เราก็ให้การอบรมเสริมในทุกระดับนะคะ
ครับ
เพราะว่า เราเชื่อมั่นว่าเราอยู่นิ่งไม่ได้
ฮะ
เราถึงระดับไหนเราก็ตามไปสอนนะคะมีวิชาสำหรับข้าราชการในทุกระดับรวมทั้งภาษาในประเทศที่เราจะต้องออกไปประจำการด้วยก่อนจะออกไปประจำการเราจะ
ครับ
เตรียมความพร้อมให้กับข้าราชการเราด้วยการสอนภาษาพื้นเมืองของประเทศที่กำลังจะไปประจำการด้วยนะคะ หลักสูตรของเราก็ ตั้งแต่ต้นเลยค่ะตั้งแต่แรกเข้ามานะคะข้าราชการแรกเข้า
ครับ
ระหว่างทางในเวลาที่ ขึ้นสู่ ระดับต่างๆนะคะตั้งแต่ระดับชำนาญการระดับผู้อำนวยการนะคะไปจนถึงระดับรองสำนักรอง หัวหน้าสำนักงานในต่างประเทศอย่างเช่นท่านอัครราชทูตกงสุลใหญ่ไปจนถึงระดับเอกอัครราชทูตเราก็มีการอบรมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกนิดนึงก็อบรมจนกระทั่งถึงเกษียณก็มีนะคะก่อนเกษียณอายุราชการเราก็เตรียมความพร้อมให้ข้าราชการเราเตรียม รับกับชีวิตในเฟสต่อไปด้วยค่ะ
ครับ นี่คือการพัฒนา
ส่วน
บุคลากรภายในกระทรวงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนข้างนอกกระทรวงเราก็มีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
หน่วยงานราชการที่มีข้าราชการต้องออกไปประจำการในต่างประเทศเนี่ยค่ะเราก็ให้การอบรมด้วยอย่างเช่น
ครับ ครับ
ข้าราชการจากกระทรวงพาณิชย์
ฮะ
กระทรวงการคลังหรือท่านผู้ช่วยทูตทหารลาวต่างๆก่อนจะออกไปประจำการเนี่ยก็จะมาเข้ารับการฝึกอบรมจากสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการด้วยเ
ครับ
ค่ะ
พื่อให้ทั้งหมดนะคะที่จะออกไปทำงานด้วยกันภายใต้ทีมประเทศไทยเนี่ยสามารถดำเนินการ ได้อย่างมีบูรณาการ tune up ให้ตรงกันนะคะว่าเรากำลังมุ่งไปในทิศทางไหนมีวิธีการทำงานด้วยกันยังไงหรือว่าเตรียมความพร้อมให้กับท่านทั้งหลายว่าเวลาที่ออกไปทำการต่างประเทศเราควรจะต้องรู้กฎหมายอะไรบ้าง
ครับ
เป็นต้นนะคะหรือด้านพิธีการต่างๆด้วยแล้วก็ การอบรมให้กับผู้ออกไปประจำการในต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้ limit แค่ ตัวเจ้าหน้าที่นะคะเราไปจนถึงคู่สมรสด้วย
ครับ อืม
ให้เตรียมความพร้อมไปด้วยแล้วก็นอกจากนี้เรายังให้บริการเรื่องการสอนภาษาอังกฤษให้กับหน่วยราชการอื่นด้วยนะคะแล้วที่มีไฮไลท์มากไปกว่านั้นก็คือว่าเรามีบริการทดสอบทักษะภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า
ครับ
DIFA Test
ค่ะ
ครับ
นะคะ DIFA Test เนี่ยถือเป็นมิติใหม่ของการทดสอบภาษาอังกฤษของภาคราชการและรัฐวิสาหกิจไทยเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราใช้เกณฑ์มาตรฐานในการวัดระดับความสามารถภาษาของสหภาพยุโรปที่เรียกว่า CEFR นะคะแล้วก็การสอบ DIFA Test เนี่ยครอบคลุมทั้ง4ทักษะการอ่านฟังเขียนพูดนะคะเป็นข้อสอบมาตรฐานเดียวกันกับ
ค่ะ
TOEFL แล้วก็ IELTS
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้บุคลากรจากหน่วยงานต่างๆนำผลสอบไปยื่นสมัครรับทุน
ครับ
หรือว่า
อืม
ทั้งทุนของรัฐบาลไทยทุนของรัฐบาลต่างประเทศนะคะได้หมดแล้วสำนักงานกพ.แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยยอมรับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีคนเข้ารับการทดสอบ DIFA Test แล้ว 4,700 รายนะคะตั้งแต่เราเริ่มดำเนินการมาเมื่อปี 2559 อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับท่านผอครับแทรกนิดนึงครับพอดีมีผู้ฟังสอบถามกันเข้ามานะฮะคุณนฤมลเนี่ยก็สอบถามกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะถ้าเกิดเจ้าหน้าที่รัฐในสังกัดอื่นๆอันดับแรกเนี่ยจะไปทดสอบภาษาอังกฤษเนี่ยได้หรือเปล่าและ ดูรายละเอียดได้ที่ไหนฮะ
โอ้ได้ค่ะด้วยความยินดีมากนะคะ เรามีเว็บไซต์ของเรานะคะDIFA เดี๋ยวนะคะ เข้าไปที่ dvifa
ครับ
นะคะ mfa.go.th ในนั้นจะมีแบนเนอร์อยู่นะคะDIFA Test นะคะ DIFATES นะคะสามารถกดเข้าไปดูในรายละเอียดได้เลยค่ะการทดสอบของเรานอกจาก DIFA Test แล้วเรายังมี placement test ด้วย placement test หมายถึงการจัดระดับความรู้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับหน่วยงานราชการต่างๆส่งคนของตัวเองมา
อืม
ทดสอบเพื่อเอาไปวางแผนพัฒนาบุคลากรของตัวเองหน่วยงานของเรามีเจ้าหน้าที่เท่านี้อยากดูว่าแต่ละท่านเนี่ยมีระดับความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษเป็นยังไงเพื่อเอาไปเข้าหลักสูตรอบรมต่อไปอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นบริการในการทดสอบของเราด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็พูดถึงหน่วยงานพัฒนาบุคลากรภายในกระทรวง หน่วยงานข้างนอกใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปล่ะคะ
ครับ
ถ้าเขาสนใจเรื่องการทูตการต่างประเทศเขาจะมีโอกาสที่จะเข้าถึงองค์ความรู้ด้านนี้ยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อแน่นอนค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยนะคะก่อนอื่นขอเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนว่าถ้าเกิดเป็นนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็เคยขอเข้ามาแล้วฟังการบรรยายสรุปของเราซึ่งเราก็ บริการให้นะคะแล้วก็เรายังมีโครงการเกี่ยวกับนักศึกษาชายแดนภาคใต้นะคะที่เรามีโครงการที่จัดขึ้นเป็นประจำนะคะอาจจะเว้นไปบ้างช่วงโควิดเนี่ยก็ จะ จัดการดูงานด้านการต่างประเทศให้กับนักศึกษาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประจำนะคะแล้วก็แม้แต่นักศึกษาที่มาฝึกงานในกระทรวงการต่างประเทศเราก็มีหลักสูตร จัดฝึกอบรมให้นะคะให้น้องๆที่มาฝึกงานเนี่ยไม่เพียงแค่มาฝึกงานตามกรมกองต่างแต่ได้เห็นภาพรวมของการต่างประเทศไทยด้วย แต่ว่าที่กว้างขวางไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเรามีหน่วยงานที่เรียกว่าศูนย์ศึกษาการต่างประเทศหรือว่า International Studies Center นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเทววงศ์วโรปการ
ครับ
อันนี้เป็นหน่วยงาน think tank ค่ะ ทำการศึกษาวิจัย รวบรวมผลงานหรือว่าจัดสัมมนาระดมความเห็นความรู้ต่างๆจากนักวิชาการทั้งในและนอกประเทศนะคะแล้วก็ จัดเป็นในรูปแบบงานสัมมนาบ้างในรูปแบบของสิ่งพิมพ์บ้างค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้เข้าไปศึกษาดูเหมือนกันนะคะสำหรับท่านที่มีความสนใจด้านการต่างประเทศโอ้ได้แล้วมีองค์ความรู้เยอะมากแล้วก็สิ่งพิมพ์ที่ ISC ทำเนี่ย นอกจากเป็นหนังสือแล้วก็ส่งไปตามห้องสมุดต่างๆเนี่ยยังออกมาในรูป e-book
ครับ
ให้ผู้สนใจได้เข้าไปคลิกและอ่านได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ
อืมครับ แล้วในส่วนความร่วมมือกับต่างประเทศล่ะครับสถาบันมีเครือข่ายความร่วมมือกับประเทศใดบ้างครับ
สถาบันเนี่ยมีความร่วมมือกับหลายประเทศนะคะในรูปแบบของ MOU
ครับ
นะคะ สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดในเว็บไซต์เราได้แต่ว่าอยากจะเน้นว่านอกจากความร่วมมือความร่วมมือที่เรามีอยู่แล้วโดยปกติที่แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนเจ้าหน้าที่นะคะ เรายังได้จัด หลักสูตรอันหนึ่งสำหรับนักการทูตจากนานาประเทศเปิดให้เข้าร่วมกับเราแล้วก็ได้รับความสนใจมากมาตลอดนะคะนั่นคือหลักสูตร
ครับ
Knowledge of Diplomacy Sustainable Development and the Sufficiency Economy เป็นหลักสูตรที่เปิดให้กับนักการทูตต่างๆสมัครเข้ามานะคะจัดเป็นประจำทุกปีนะคะที่เชิญเข้ามาประเทศไทยแต่ช่วงโควิดเราก็จัดออนไลน์ก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการเข้าร่วมการประชุม ระหว่างประเทศนะคะที่เรียกว่า The Annual Meeting of Deans and Directors of Diplomatic Academies and Institute of International Relations นะคะซึ่งเป็นกรอบเวทีระหว่างประเทศที่ นำเอา ดีนของสถาบันการต่างประเทศทั่วโลกค่ะมาประชุมกันทุกปีเพื่อ อัปเดตการว่าแต่ละคนมีแนวทางมีเทคนิคในการฝึกอบรมนักการทูตอะไรยังไงบ้างนะคะซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าปีหน้าปลายปี 2566 เนี่ยประเทศไทยเราสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมอันนี้ขึ้นค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆค่ะ
ค่ะ ทีนี้อยากให้ท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะในช่วงสุดท้ายนี้สำหรับ คุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่แล้วอยากจะเข้าไปดูการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการทูตและการต่างประเทศ จะไปติดตามช่องทางไหนที่ใดได้บ้างคะ
ค่ะเรามีทั้งเว็บไซต์และ Facebook นะคะถ้าเป็นเว็บไซต์เนี่ยก็คีย์เข้าไปเลยค่ะ dvifa.mfa.go.th นะคะหรือถ้าจะไปที่ศูนย์ศึกษาการต่างประเทศก็มี ifc.mfa.go.th Facebook ก็เช่นกันค่ะคีย์ไปได้เลยตามนี้ศูนย์ศึกษาการต่างประเทศแล้วก็สถาบันเทววงศ์วโรปการเชื่อว่าท่านทั้งหลายทั้งประชาชนทั่วไปและข้าราชการที่มีความสนใจด้านงานการต่างประเทศจะได้รับความรู้มากจาก Facebook และเว็บไซต์นี้นะคะ IFC ก็มีการจัดสัมมนาเป็นระยะๆนะคะ
ค่ะ
ประจำสัปดาห์ก็มีก็น่าสนุกและน่าติดตามขอเชิญชวนนะคะให้เข้าไปติดตามเว็บไซต์และ Facebook ของเราค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะยินดีมากค่ะขอบพระคุณทั้งท่านวิทยากร และท่านผู้ฟังที่บ้านนะคะ
ค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านฐิติพรจิระสวัสดิ์ผู้อำนวยการสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการนะครับนี่คือบทบาทของสถาบันแห่งนี้นะครับในการพัฒนาบุคลากรในกระทรวงการต่างประเทศและบุคลากรภาครัฐแล้วก็พี่น้องประชาชนหลักๆเนี่ยก็คือเพิ่มทักษะในการเรียนรู้ในด้านต่างๆในการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศเวลาทูตจะไปประจำที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะต้องมีการฝึกทักษะคือภาษาอังกฤษไม่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นภาษาหลักภาษากลางภาษาแม่แต่ว่าก็จะต้องมีภาษากลางในพื้นที่เขาทูตที่อินเดียทูตที่ซาอุทูตที่อะไรพวกนี้เขาก็จะต้องใช้ภาษาพื้นเมืองก็จะมีการอบรมรวมถึงมีการทดสอบภาษาอังกฤษสำหรับหน่วยงานภาครัฐอันนี้ของเราก็มีการสอบฮิปนะฮะสำหรับ
อืมๆ อา
ของกพ
ก็คือต้องไปใช้ต้องไปสามารถที่จะเลือกไปสอบภาษาอังกฤษที่
เลือก ใช่
สถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการก็ได้หรือจะเป็นหน่วยอื่นก็ได้
เป็น TOEFL
ที่สามารถยืนยันการใช้ภาษาอังกฤษของท่านได้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม ใช่
นะแต่ว่าทางเทววงศ์เนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอบแล้วก็ค่อนข้างเข้มข้นทีเดียวนะคะก็สามารถ
ใช่ครับ มีทั้งการอ่านการเขียน
แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะ
การพูดเอาแน่นอน <laughs> การอ่านการฟังการเขียนการพูดนะครับแล้วก็คือถ้าใครสงสัยแบบเอ๊ะมันข้อสอบมันเป็นยังไงก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ไม่ใช่ข้อสอบที่กำลังจะออกนะฮะ
มีค่าใช้จ่าย ค่ะ ค่ะ อา
ข้อสอบเก่า
อา
ให้ท่านได้เห็นว่าการอ่านเนี่ยมันต้องยังไงการฟังเนี่ยมันมีเสียงออกมาเลยว่าเฮ้ยฟังแล้วปุ๊บเนี่ยคุณเขาสำเนียงประมาณไหนและคุณจะต้องเขียนอย่างไร
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วคุณจะ speaking หรือว่าคุณจะพูดเนี่ยอย่างไรในเว็บไซต์เขามีให้บริการ
อืม มีรายละเอียดใช่ค่ะเข้าไปดูได้หรือถึงแม้ว่าถ้าท่านไม่ได้ไปสอบของสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์เนี่ยไปที่สอบอันอื่นอะ
นะครับ
CU-TEP เอย
อ่า
IELTS TOEFL อะไรทั้งหลายก็เสียสตางค์เหมือนกัน
ครับ ใช
นะคะก็เลือกเอาเรียกว่าอะไรนะตามความเหมาะสมหรือเข้าไปดูรายละเอียดและดูซิว่าเฮ้ยถ้าเป็นข้อสอบของที่นี่ฉันถนัด
่ อืม เออ
หมายถึงว่าน่าจะเข้าทางเอาจริงๆถูกไหมคะเออเอ้ยแบบนี้น่าจะเข้าทางฉันน่าจะสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยลอง
<laughs> เอาจริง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  ชอบแบบเนี้ย
ไปศึกษาดูนะ
อืม
เพราะว่าในแต่ละหน่วยที่เขาทำอ่ะมันก็จะมีข้อแตกต่างกันในวินัยการออกข้อสอบอะไรแบบนี้นะคะท่านก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดก็แล้วกัน
ครับ ใช่ อืมคือการทำข้อสอบอะนะสมัยผมเรียนนะผมบอกเลยนะอ่านไปเต็มที่อ่านให้ตายแค่ไหนนะ
นะคะ อืม
มันคือ50 50
อืม
50เนี่ยคือความรู้ อีก50คือดวง
เอ
คือถ้ามันออกตรงกับที่เราอ่านปึ้งปุ๊บนะ
อ <chuckles> เออ
เรียบร้อยผ่านแต่ถ้าเกิดไอ้ดวง50%เนี่ยมันไม่ใช่ปึ้งปุ๊บมันไปออกไอ้ตรงที่เราไม่ถนัดเรียบร้อยเหมือนกันฮะเออ
นะคะ อ่ะ นะ นะคะก็เข้าไปดูกันนี่เป็นในหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับหน่วยงานภาครัฐนะจะส่งคนของตัวเองไปสอบหรือว่า
ครับ ครับ อืม
เราซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปอยากจะไปทดสอบความรู้ความสามารถจริงๆก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ ใช่ก็เข้าสู่เว็บไซต์นะครับที่เว็บไซต์ dvifa.mfa.go.th นะครับหรือไปดูที่
ค่ะ อ่า ค่ะ
Facebook ก็ได้ Facebook สถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ